เป็นการถ่ายหนักหรืออะไรเนี่ยก็จะเข้าห้องน้ำแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพราะมันต้องมีการรื้อของมาเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการถ่ายเบาหลาย ๆ ครั้งสุภาพสตรีก็คือฉี่กันท้ายเรือเหมือนกัน นะครับ
ใช่แต่เรือต้องจอดเราต้องแจ้งทุกคนให้ทุกคนเขารู้อะว่าเรากำลังจะทำอะไรเพราะอยู่บนเรือเนี่ยจริงๆแล้วความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญสุด
เราไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ย
หลังจากที่คุณหมอธวัชชัยนะครับผมได้มีการโพสต์รัวๆเกี่ยวกับคลิปของดีเจภูมิ นะครับซึ่งผมก็เลยเพิ่งได้ไปดูจนจบนะแต่ก่อนนี้ดูแต่คลิปที่มันตัดนะไม่ได้ดูคลิปเต็มนะฮะก็เลยไปดูคลิปเต็มๆ ก็คือไม่แปลกใจเลยนะว่า ทำไม คดีถึงออกมาลักษณะนั้นเพราะว่ามันคือคลิปนี้มันเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์กับทางฝ่ายจำเลยอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นประโยชน์ทางโจทก์ด้วยหรือเปล่า <laughs> หรือไม่อย่างไรนะต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าผมจะถอดคำสั้นๆที่ทางเขานำเสนอนะว่ามันเป็นประโยชน์ได้อย่างไร นะครับ คุณหมอธวัชชัยโพสต์รัวๆเลยนะผมก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปทีเดียวอีกทีนึงว่าคุณหมอโพสต์ไปกี่โพสต์แล้วแต่ว่ามันหลายโพสต์มากนะครับหลายโพสต์มากๆซึ่งผมสรุปสั้นๆนะที่แบบมันเป็นประโยชน์มากๆเลยอยู่2ประเด็น นะครับในคลิปนะครับผมมีการพูดในช่วงที่ทางดีเจภูมิกับแฟนเขาเนาะที่แบบคุยกันนะครับแล้วเขาก็บอกว่าถ้าหากว่ามีการถ่ายหนักนะครับผม ถ้าจะ ขี้นะครับผม ก็คงจะแบบต้องรื้อของออกมาเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำแต่ถ้าเป็นถ่ายเบาเขาก็ยืนยันว่าส่วนใหญ่แล้วก็ฉี่ท้ายเรือแม้จะเป็นผู้หญิงก็ตามนะครับยังไงก็ฉี่ท้ายเรือแต่ว่ามันจะมีการแจ้งกันบอกกันให้ทราบก่อนอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะฉี่นะอะไรอย่างเงี้ยก็จะผ่อนเรือหรือหยุดเรือให้อะไรทำนองนี้นะครับจะไม่วิ่งจวดๆนะครับผมเหมือนกับ เรือของพี่แตงโมนะครับผม เขาก็เล่าให้ฟัง นะครับ นี่ประเด็นแรกนะ ส่วนประเด็นที่2นะครับผมที่มีประโยชน์นะครับก็คือ ในการจำลองในการทิ้งทุ่นลงไปนะปรากฏว่ามันก็มีอยู่2แบบนะครับผมแบบมันดูดเข้าไปกับไม่ดูดถ้าวิ่งด้วยความเร็วนะครับผมมันก็จะผลักออกไปมันจะไม่ดูดแต่ถ้าแบบวิ่งช้าๆอะไรอย่างเงี้ยทิ้งทุ่นไปปุ๊บมันก็จะดูดแต่อย่าลืมไปว่าน้ำหนักมันต่างกันอยู่ นะครับตรงนี้นะ แต่นี่แหละคือการทดลองอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เป็นประโยชน์นะครับผมในศาลที่เขาเอาไปอ้างกันนะ นี่แหละครับเป็นไง คือแต่ว่าฟังดูก็เหมือนกับว่าเขาแบบ เขาก็พูดนะทางดีเจภูมิก็บอกว่า ในการมาทดลองหรือ มาจำลองอะไรนี่นะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมอะไรอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าคลิปนี้ออกมาก็ทำให้สังคมเข้าใจว่าแตงโมตกท้ายเรือลักษณะนั้นแล้วก็ไปฉี่จริง อย่างนี้หรือ นะครับ คือถ้าไปฉี่นะหยุดเรือแล้วฉี่อันนี้ผมก็เข้าใจได้นะมันก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าบางทีมันอยู่กลางแม่น้ำเนาะมันไม่มีที่จะไปฉี่หรือห้องน้ำมันของเยอะอ้างว่าของเยอะอะไรก็ว่าไป แต่นี่ความเร็วนะครับผมบอกว่าเท่าไหร่นะ8 น็อตถึง10 น็อตหรือเท่าไหร่เนี่ย แล้วแบบจะเดินไปฉี่ มันผมว่ามันอันตรายมาก นะครับ เป็นไปไม่ได้เลย เดี๋ยวไปดูคลิปนะให้ท่านดูจนจบนะแต่ผมอะทำภาพเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่แต่ทุกท่าน ฟังเสียงแล้วก็ดูภาพประกอบเอากับสิ่งที่เขาพูด นะครับ โอเคไปฟังกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้จอนนี่ด้วยนะในการทำ คลิปนี้เป็นการรีรันแล้วกันเพราะว่ามันมีประเด็นช่วงนี้ นะครับไม่น่าเชื่อผมก็เพิ่งได้ดูคลิปเต็มนี่แหละแต่ผมตัดมาสั้นๆนะผมไม่ได้ให้ทุกท่านดูของเขาอ่ะคลิปเต็มจริงๆมัน20 กว่านาทีอ่ะนะครับแต่ผมตัดมาเฉพาะแบบช่วงสำคัญอ่ะเนี่ยที่มีการจำลองและมีการพูดข้อความสำคัญ นะครับผมโอเคไปดูกันเลย
เทปนี้ก็ขออนุญาตเรียบร้อยและก็สำรวมหน่อยนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติแล้วก็ไว้อาลัยพี่ในฐานะพี่น้องร่วมวงการที่เคยทำงานด้วยกันมาหลายครั้งนะครับก็ขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวแล้วก็แฟนคลับของน้องแตงโมด้วยนะครับผมเทปนี้ก็เป็นหนึ่งเทปที่เราค่อนข้างที่ลำบากใจที่จะถ่ายทำนะครับแต่หลังจากที่ไตร่ตรองดูแล้วก็คิดว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่มากก็น้อยก็จากที่เราดูโหนกระแสเมื่อวานเนี่ยมันก็มีการตั้งคำถามหลายคำถามนะครับว่านั่งกันอยู่บนเรือเห็นกันไหมเขาเดินผ่านตรงนี้ทำไมถึงไม่เห็นห้องน้ำในเรือหน้าตาเป็นยังไงทำไมบางคนถึงเลือกที่จะไม่เข้าห้องน้ำในเรือการใส่ชูชีพถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ถูกต้องทำไมบางคนเลือกที่จะใส่บางคนเลือกที่จะไม่ใส่มีการจับขากันไปนั่งปัสสาวะ
ค่ะ รวมถึงมีการจำลองภาพเหมือนที่พี่ภูมิบอกตะกี้แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังนึกไม่ออกเพราะว่าเขาจำลองมาจากโซฟาแล้วก็ที่นั่งต่ำๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าได้พาไปเห็นในเรือจริงๆอ่ะอาจจะทำให้หลายคนเห็นภาพมากขึ้น
ครับ ครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราก็หนักใจกับการถ่ายทำคลิปนี้แล้วก็นี่ไม่ใช่เป็นการจะหาคำตอบอะไรใดๆแต่ว่าอาจจะทำให้เห็นภาพรวมของเรือให้มันชัดเจนมากขึ้นว่าสถานการณ์บนเรือเนี่ยเป็นยังไงและในสุดอาจจะทำให้คนที่ใช้เรือหรือคิดใช้เรือสามารถที่จะสนุกกับการใช้เรืออย่างปลอดภัยขึ้นโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ท่าเรือแล้วนะครับแล้วก็เราได้นัดกับพี่วีบิ๊กโบ๊ทก็คงจะเห็นกันในรายการของพี่หลายครั้งแล้วเขาก็ถือว่าเป็นเซลล์ขายเรือมานักเล่นเรือ ก็ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เป็น
content creator ทางด้านของเรือยอชต์แล้วก็เรือสปีดโบ๊ทนะครับก็เดี๋ยวเราไปที่นั่งนะครับรอบลำแบบนี้ ขนาดเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ใหญ่กว่าประมาณสัก 3-4 ฟุตในวันที่เกิดเหตุเนี่ยได้ข่าวว่าผู้จัดการจะนั่งอยู่ตรงนี้ส่วนเจ้าของเรือนั่งตรงนี้ แล้วก็มีเพื่อนเจ้าของเรือที่นั่งตรงนี้เราก็มากันพอดีคนอันนี้พี่พลอยก็คือผู้จัดการนะครับนั่งอยู่นี้น้องโมก็คือถ่ายรูปอยู่ข้างหน้าหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเดินจากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับนี่ก็คืออยู่ผู้จัดการถ่ายรูปเสร็จและที่ผู้จัดการบอกว่ามือถือที่ไหนก็คือจะเป็นที่วางแก้วอยู่อย่างนี้นะครับผู้จัดการก็คือนั่งเล่น มือถือไปน้องโมก็เดินผ่านเจ้าของเรือบอกว่าไม่ได้เห็นนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้อะเรา นั่ง กินไวน์ฟังเพลงอะไรว่าไปคนเดินผ่านอาจจะเห็นหรือไม่เห็นอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มาตรงนี้คุณแซนน่าจะนั่งอยู่ในลักษณะแบบนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะสลับด้านได้ลำนั้นก็คล้ายๆกันนะครับเวลานั่งเรือเนี่ยขับเรือออกไปเนี่ยจำเป็นที่ต้องนั่งข้างในปลอดภัยที่สุดคือนั่งข้างในนะครับถ้าเกิดเรือขับอย่าไปนั่งข้างนอกโอกาสที่จะตกจากข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเลยเรือถูกสร้างมาค่อนข้างที่จะปลอดภัยแต่ว่าตัวเอนกลับตรงนี้เนี่ยมันจะถูกสร้างมาสำหรับเวลาที่เราจอดเรือเล่นน้ำอาจจะอยู่ในทะเลอยากจะนอนอาบแดดรีแลกซ์แล้วก็สามารถปรับมาได้ ลักษณะก็จะคล้ายๆอย่างนี้เพราะว่าเรือลำนั้นเนี่ยมันจะมีเครื่องอยู่ตรงกลางนอนมาเลยพี่ส้ม นอนอย่างนี้แล้วตามที่เข้าใจนะครับก็คือน้องแตงโมเดินมาอย่างนี้ เกาะขา แล้วก็นั่งยองๆอย่างนี้แล้วก็ด้วยเหตุการณ์หลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมาเสียหลักแล้วก็ตกเรือลงไปทางด้าน ซ้ายของเรือเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าในตัวเรือเนี่ยทำไมห้องน้ำมันมีหน้าตามันเป็นยังไงทำไมเขาถึงไม่ใช้กันเรือลำนี้เป็นเรือที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับห้องน้ำก็จะกว้างหน่อยแต่ว่าด้วยดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน ก็จะประมาณนี้อาจต้อง ย่อๆตัวหน่อยห้องน้ำนี่ถือว่า ไซส์ค่อนข้างที่โอเคนะโอเคถ้าเป็นห้องน้ำของเรือลำ25 ฟุตอย่างของพี่ก็จะเล็กกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือเราอยากจะเป็นกลางมากที่สุดนะครับแต่ว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของพวกเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการถ่ายหนักหรืออะไรเนี่ยก็จะเข้าห้องน้ำแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพราะมันต้องมีการรื้อของมาเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการถ่ายเบาหลายๆครั้งสุภาพสตรีก็คือฉี่กันท้ายเรือเหมือนกัน นะครับ
ใช่แต่เรือต้องจอดเราต้องแจ้งทุกคนให้ทุกคนเขารู้อะว่าเรากำลังจะทำอะไรเพราะอยู่บนเรือเนี่ยจริงๆแล้วความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญสุด
เราไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเรือวิ่งอยู่ขนาดไหนอย่างพี่เนี่ยคือเวลาลงเรือตกปลาบางทีเราค่อยๆไหลอย่างนี้เพื่อให้เวลาเรือมันไหลเนี่ยมันมีความมั่นคงมากกว่าถ้าเกิดเรือที่มันจอดนิ่งๆเลยเวลามันเจอคลื่นเจออะไรมันก็จะโยงเยงโยงเยงเดี๋ยวเรามา คุยกับพี่บีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เรือลำนั้นเนี่ยเป็นเรือที่เป็นเครื่อง outboard เหมือนกับ ของ คุณแตงโมจริงๆสวัสดีครับพี่บี สวัสดีครับพี่ครับลำนี้กี่ฟุตครับ อันนี้ก็จะเล็กกว่าหน่อยอันนี้ใหญ่กว่าหน่อย ผมว่าเรามาวันนี้เนี่ยคือเรามาเพื่อให้ สังคมได้เห็นมุมมองที่ชัดเจนว่าบนเรือเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นครับเพราะตอนนี้เวลาพูดถึงว่าอาจจะมองภาพไม่เห็นนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราอาจจะทำให้ช่วยเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น
เอางี้ผมพูดอย่างนี้ก่อนตามหลักความเป็นจริงนะครับ จริง ๆ แล้วมันมีอยู่ในคลิปที่เคยไปกับดีเจภูมิ เรือมันไม่ได้นั่งได้ทุกที่
ครับ
ในตัวเรือลำเรือ ตรงนี้คือเบาะนั่ง
ครับ
คุณนึกออกป่ะ ที่สำหรับนั่ง
อันนี้คือเรือที่เป็นรูปแบบลักษณะเหมือนกันเลยก็คือเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
bow rider ถูกไหมครับ
bow rider แล้วก็เป็น outboard outboard ก็คือเครื่องอยู่ข้างหลัง
ครับ คือเครื่องที่อยู่ข้างนอกครับลำนี้จะเป็น
ส่วน
inboard
inboard เครื่องอยู่ด้านใน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเรือพวกนี้มันจะมีว่าเบาะนั่งจำนวนคนนั่ง 8 คน 9 คนเขาจะนับที่เบาะนั่ง
ครับ ครับ
ตรงไหนที่มันไม่ควรนั่ง
ครับ
หลังเรือครับอ่ะมาดูครับ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยก็ได้ครับ เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรานั่งที่เบาะนั่งของมันนะคุณภูมิลองนั่ง
ครับ
โอกาสตกน้ำมีไหม
อันนี้คือค่อนข้างที่จะปลอดภัย
เบาะมันอยู่เกือบคอแล้วอ่ะ
ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นการกระเด็นกระดอนเนี่ยมันไม่มีทางแน่
ครับ
แต่ที่ผมบอกว่าที่เขาไม่ให้นั่งก็คือตรงนี้
อันนี้คือสำหรับเรือจอดแล้วก็อยากจะ
ใช่ไหมครับ ใช่ไปเล่น
อาบ แดด
อาบแดดเล่นน้ำอะไรเงี้ยก็คือขึ้นมาพักตรงนี้เพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้นเลย
ครับ
ถ้านั่งไปอันตรายมาก
ทีนี้ก็ เรื่องของชูชีพเป็นกฎหมายไหมครับว่าต้องใส่
ชูชีพตามกฎหมายขึ้นเรือต้องใส่
ครับ
นะครับอย่างเช่นเรือโดยสารเนี่ยมีชูชีพต้องใส่ชูชีพทุกคนถ้าไม่ใส่เจ้าท่าเห็นเจ้าท่าจับคนขับเรือ
ครับ อ๋อ
แต่
ใหญ่มานะครับ
กัปตันครับมีคนขอฉี่ครับ
เดี๋ยวขอชะลอเรือแป๊บหนึ่งนะครับ
ก็ตกน้ำครับ มันจมมันลงไปเลย
อ๋อมันหายไปในใต้น้ำเลยเหรอ แสดงว่าตัวคลื่นเนี่ยมันดูดเกลียวน้ำอ่ะเกลียวน้ำมันน่าจะมีเกลียวทำมันโอ้นี่น่าสนใจมาก ถึงแม้ว่าจะไม่เข้า reverse มันก็หายนะโอเคครับก็คือชัดเจนว่าถ้าเกิดว่ามันปล่อยลงไปเนี่ย มันดูดเลยนะครับอันนี้ลองดูนะในกรณีที่เขาใช้ความเร็วมากขึ้นมาหน่อยมันจะไม่ดูด หรือมันจะดูดเร็วขึ้นอย่าลืมว่าร่างกายคนก็ไม่เหมือนกับตัวทุ่นด้วยทุ่นนี่ขนาดลอยนะครับยังโดนดูดเข้าไปประมาณ5วินาทีได้อันนี้เป็นอ่ะ ลองดูครับ
ไม่ว่าจะถ้ามันความเร็วนะเด้งออกอยู่แล้ว แต่คนมันเป็นเนื้อด้วยนะ
ทฤษฎีที่น่าสนใจก็คือว่า มันเป็นไปได้ไหมที่เขาบอกว่าปวดฉี่กัปตันเรือก็เลยชะลอเรือด้วยการที่ชะลอเรือเนี่ยกระแสน้ำมันแตกต่างกันมันจะสามารถดูดได้ง่ายกว่า หายไปเลย เฮ้ย โอ้เมื่อกี้เป็นกรณีเราปล่อยลงไปตรงๆนะครับอันนี้ลองดูการปล่อยที่เราปล่อยลงไปข้างๆนะครับก็คือไม่ได้ตรงกับตัวเครื่องยนต์ ดูดิว่ากระแสน้ำมันยังสามารถดูดลงไปได้หรือเปล่า แล้วพี่ก็จะไม่ใช้ความเร็วด้วยนะครับก็คือวิ่ง ช้าๆแบบนี้อ่ะพี่ส้มมาจับพวงมาลัยหน่อยครับ
3 2 1ไป
ไปข้างไม่เป็นไร คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลองเอากล้อง GoPro ติดลงไปกับตัวทุ่นเลยดูว่าอาการเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันอยู่ใต้น้ำนานขนาดไหนนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกมากถ้าวิ่ง speed ความเร็วต่ำเนี่ยคลื่นของใบพัดมันสามารถดูดทุ่นลงไปได้แต่ว่าในกรณีที่อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราอยากจะเห็นภาพใต้น้ำก็เนี่ยมัดเอา GoPro มัดเลยอันนี้คือเราเอาไปดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันอยู่ใต้น้ำนานขนาดไหนนะครับเอา GoPro แปะเข้าไปตรงนี้อันนี้ต้องบอกนะว่ามันไม่เหมือนคนจริงนะเป็นคนเนี่ย น้ำหนักจะโดนดูดไปง่ายกว่าตัวทุ่นด้วยแต่ขนาดทุ่นที่ลอยน้ำเนี่ยมันหายไปได้ยังไงอ่ะลองดูครับ หายไหม
หายค่ะพี่
แล้วเราลองดูนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มันไม่มีใครบอกว่าหยุดสมมติเอ้ย โมตกน้ำ
ก็หาไม่เจอ
แล้วแต่เขาไม่ได้เขาวนเรือหาหรืออะไรเงี้ย ตอนนี้อาจจะมีคลื่นอยู่ใต้น้ำ ที่ทำให้นี่คือทุ่นยังไม่ลอยลงมาเลยนะ
เออยังไม่ออกมาเลยอ่ะ
ใช่ น่าจะเป็น dynamic ของคลื่นอ่ะก็คือคลื่นมันคงม้วนตัวอยู่ใต้น้ำทำให้ สิ่งที่อยู่ข้างใต้เรือมันไม่สามารถที่หลุดออกมาได้ เดี๋ยว นี่ไปครึ่งนาทีแล้วนะเดี๋ยวพี่จะลองวนนะสมมติว่าเราวนหา
มาเดี๋ยวพยายาม ลงให้ดู
การวนเรืออาจทำให้ทุ่นออกมา ไหม
หรือว่าโกโปรน่าจะเละก่อนถ้าตอนนี้ ไม่ออกมาแล้วถ้าวนอะออกมา
ถ้าวนเรือออกมา
ข้างๆ